ค่ะ ขอเพลงหนึ่งได้ ค่ะเอาเอาหมอลำหรือเอาวาไรตีค่ะ
สมสมน้ำหนาเมียบักเติ้ลนะสมน้ำหนาเมีย
อะไรกันค่ะ
เออเดี๋ยว
สวัสดีนะคะสวัสดี ท่านนายอำเภอด้วยนะคะ
ผู้รับเหมาเพิ่นว่า ขอเพลงหยังก็ได้ไว้ ว่าแต่จะขอเพลงเอาผัวไปเผาพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดสิ ขอเพลงกัน ก่อนสิขอนี่เบิ่งเงินในกระเป๋าวันนี้ว่าติพ่อบ่ อ่าซ้ำนี่ละ
สมน้ำหนาเจ้าของ สมสมสม
สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง
อาสมน้ำหนาจากของพิเศษพี่หนิงคนสวยนะคะ ได้สองร้อยก็ยังกลับบ้านเด้อค่ะได้อยู่ก็อยู่ค่ะ
พอพอพอเดี๋ยวมันกันนี้แล้วพอผัวมันอยู่บ้านเดี๋ยวมันกันนี้แล้วผัวมาแล้ว ผัวมาแล้ว เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ลอยหนีแล้วพอผัวมา
สมน้ำหน้าตัวเองนะคะ บ่าวเดี๋ยวนี้สาวหัว หัวหัวน้ำอายอายบ่มอง ถูกมันบ่ดีที่จะอ่านพี่น้องบ่บ่มองน้องแต่เต้ สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าเขาเอง หาที่อ่อนหลอจนถึงตาแต่เขาลีตอนเฮาบ่าวบ่แพ้ คนจนแพ้มีเงินทำน้ำตายังบ่อยู่คนจนแพ้มีเงินทำน้ำตายังบ่อยู่ต้องเอาใจนักละสู้เจ็บทำจะสนเจ็บมักลนหนักดวงสักในเจ็บปานใดก็สิทนได้อายเขามีป้ายที่ได้คำเตือนในนี้บ่เอิ้นตามงอเหี่ยวอ่อน เกิดมาจนทนเอาน้อย น้ำตาย่อยอายบ่สอนโอ้คนจนอย่างน้อง อายบ่มองกับใจน้อเท่าไรยังเสียเรา สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงโนเรื่อง
โอ้ยเรามีบางไรกระเป๋าเลยเป้
แรกรักเคยเอาใจพอคนใหม่เลยต้องไปเอาใจเขาเท
อ๋อเดี๋ยวมาหันไปเตียงไว้ใส่
แม่นมองน้อยก็ยังเอาพื้นไปยิงเขาใส่แม่นมองน้อยก็ยังเอาพื้นไปยิงเขาใส่อยู่ใส่ใส่เยอะสวยเหมาะแค่ใส่แบนค่ะบ่แม่นนักกันก็ได้เลยคนในเบอร์คนในบัญชีอ้ายบ่มี ก็นะดอกละนะ อันนี้มีการแกะซองก่อนไหมคะ
มันแก่แล้วมันเอาออกเลยนึง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะจากพี่ชายสุดหล่อมาเด้อไปดีสมทบทุนนะคะ เพื่อนลำเปล่าค่ะเพื่อนลำเปล่า ปรึกษาน้ำพ่อของไห้ อาจารย์นักดนตรีเร็วๆเลยเด้อ นักดนตรีไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์ได้ค่ะสิบ่ต่อเนื่องจักหน่อย ขอเพลงได้นะคะ ขั้นต่ำยี่สิบบาทวันนี้ไม่มีเงินสดเรามีบริการสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ เออมาแล้วพี่ลิง
ลองยังก็ลองเลยขอเพลงเดียวห้ามลองเอาผัวไปเผา
เอาผัวไปเผาพิเศษพี่ต้องใช่ไหมคะ อ๋อหามระวังเอาไว้นะ
พี่จริง
เฮือนลำเปล่าผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาไอเด้อ ต้องลอยแล้วหัวใจน้องพากระเด็นแต่ดาวสาแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสู้ เมืองดำดำไอ้ทำให้น้องดวงเป็นไอ้รู้ไหมแค่แค่ น้องจะถึงหัวอกหักแล้วหัวใจอกหักกันอยู่น้ำตาสาวเดินรัวไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนละเมอ ปา ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ผู้ใดให้ผู้ใดให้ถือเลขนะ แน่พี่จ้าสาวลำบากเป็นบางเลยแม่พี่เคยมาส่งงานน้องพงน้องพงไอ้เบาเลยสาวบ่เจอเมื่อเธอเลยอยู่คนคนเดียวแต่แต่เดียวหาชายบอกมาเนาะขัดทงขัดทงเด่นไอ้ขัดทงละขัดทงเด่นไอ้เรื่องเคยใจไอ้ก็ใช่เลยหนุ่มเรือเรือหมดเลยน้องก็ไม่เคยสายตาทะเล พักเดียวนั้นก็คือไอ้นางจะสายเพื่อเราไปคงนะแต่จะเอาอย่างไรเสียสูหรือว่าบุญของเราบ่มีหรือว่าบุญของเราบ่มี ขอบคุณพี่หนิงด้วยนะคะเบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้ว แน่พี่จ้าเรื่องให้พี่บางมีบางห่วงบางห่วงไอ้เบาเลยสาวบ่สนเริ่มต้นความเอาเขาลังอายก็ยังโทรหาบ่มีบังเอ็ดทางเดียวเส้นมันได้เส้นโททุกแง่พอจะไปโทเขา มาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตาเลยอยู่ลำเปล่า อยู่ลำเปล่า ขัดคงละขัดคงเดียวได้ขัดคงละขัดคงเดียวได้แล้วใจไอ้บ่ใช่เลยเมื่อได้บอกเลยแล้วก็ไม่เคยใครอาทะเล หักเดียวนั้นก็คืออายทั้งจะใจเพื่อรอคอยคุณนะแต่เช้ายังไม่เสียสูญหรือว่าคุณของเอาบ่มีหรือว่าคุณของเอาบ่มีเหลือให้พี่มามีมาห่วงเพื่อให้พี่มามีมาห่วงพบไปเบาเลยสั่งว่าสนหักเรื่องลงห้องเขาเขาแล้วอายก็ยังโทรหาบอกมีบักเวทตั้งเท้าเส้นบันไดกับเจ้าถึงเอาแรงหอดเสาไปโทเอามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานักเลยพินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า เอาเท่านี้ก็ค่ะจับฉลากก่อนบอ จับฉลากก่อนเนาะ อันนี้อยู่ยาวๆได้ โอเคค่ะ อาสวัสดีเจ้าบ่าวได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณสำหรับ